เย็นก็เดินเร็วๆอ่ะ
สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองเงินนะคะ วันนี้พามาดูหนุ่มๆค่ะ
โอ้คนจะถึงนี่โยนใครก็ไม่รู้เราไหม
โอ้ค่ะ วันนี้มีแต่ช้างหล่อๆเลยนะคะ บุกบ้านยี่สิบหลังค่ะ
ผมอะไรงี้ไป กูนายบ่น
พี่แซมค่ะ พี่แซม
ขึ้นวันด้วยเลยกันเจ้า
กับควานเล็กนะคะ อะไรคะน้องแบน
เอ้ย
เขาวาง
พี่งาม
เออ
กับน้องฟูจิค่ะ พี่งามก็จะอยู่ที่บ้านยี่สิบหลังนะคะ
ลุงห้าครั้งเลย
โอ้โชว์หล่อค่ะ
เออวะ
พ่อมหาทองคำนะคะ
พูดกับตอนนอกเองไอ้ห้าเลยฮะ
สวัสดีครับ
โอ้หันหน้ามาหน่อยค่ะพ่อมหา
ใครได้ห้านอนเองก็ไปบังบัตเตอร์ดอนยังไง
ครับผม
เนี่ยเนี่ย
หันหน้าหล่อๆมาหน่อยจ้า
วันแรกนะครับที่เราหลังจากตกมันเราได้เดินออกมาเที่ยวถึงบ้านยี่สิบหลังครับ
ค่ะดูค่ะ
สวัสดีครับก่อน
โอ้วันนี้มีแต่ช้างงาหล่อๆเลยค่ะ โอ้ทองคำสุดหล่อค่ะ โอ้งา
เสียงไม่ค่อยมีครับเสียงไม่ค่อยมี
<laughs> งายาวมากเลยค่ะ
จ้า
ส่วนพี่แซมนี่งาขาวจั๊วะเลยค่ะ โอ้นี่ใครคะ
โรงเรียนนะแกล้งว่าเรา
โอ้
รองเท้ามันไม่ยนที่ปลาน่ะนี่เรียนปลาน้ำเลยวะ
<laughs> นู้นส่วนฝั่งนู้นค่ะ
น้ำเข้าไปไม่ได้
พี่ขวัญนะคะ พี่ขวัญกับควานเต้ย
คำฐานครับ
โอ้ปิดหน้าปิดตาเลยนะคะ ควานเต้ย
ตัวโควิดครับ
ส่วนพ่อใหญ่ของเราค่ะ เรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่ค่ะ
ฮะเอาน้ำบ่
วันนี้หนุ่มๆค่ะก็จะมากินผลไม้นะคะ วันเกิด เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี ใจดีค่ะ เป็นวันคล้ายวันเกิดของท่านนะคะ ท่านก็ได้เลี้ยงอาหารช้างนะคะ ทั้งคนทั้งช้างนะคะ ส่วนนี้พี่แก้วค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
พี่แก้วนี่จะสูงไปหรือเปล่าคะ
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยโอ้ไม่นิดแล้ว ไม่นิดแล้วควันไม้แบบนี้ไม่นิดแล้ว
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยนะคะ นิดหน่อย โอ้มีแต่ผู้
ธรรมดาครับวัยรุ่นครับวัยรุ่น
วัยรุ่นนะคะ
ก็ช่วง ฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงก็จะมีบ้างแหละครับนิดๆหน่อย
ดูขาค่ะ ขายาวค่ะ แก้วนะคะ พี่แก้วนี่เป็นลูกของใครควันหมายทำไมสูงจังเลย
ๆก็เป็นลูกของพลายทุยครับ
ปลายทุยพ่อเขาสูงเหรอคะ
พ่อเขาก็ไม่สูงนะครับ
อ๋อ
ก็พอๆกับพลายทองเงินครับ
แต่พี่แก้วเขาสูงนะ
ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ วัยรุ่นครับโตเร็วหรือเปล่าก็ไม่ทราบครับ
วัยรุ่นโตเร็วนะคะ สมัยนี้วัยรุ่นจะโตเร็วนะคะ
ออกจะดูแบบยาวๆนะครับ จงๆยาวๆ
จงโจงค่ะ จงโจงยาวๆ
ป้าอะไรทางกวางนะ แต่มันเมื่อเราบอกว่า
โอ้ ดูค่ะ ดูอย่างนี้ก็จะมองสูงกว่าพ่อมหาเลย หรือยังไงคะ
ก็จะดูแบบ โจงๆนิดๆครับ
ค่ะ โอ้มองไป
พอๆกันเลยครับพอๆกันเลย
ค่ะ มีแต่หนุ่มๆค่ะ
อยู่มีเพลง
โอ้ มองไปมีแต่งาค่ะ
หลังวัดป่านะครับ
งาสวยๆค่ะ
นะครับ
วันนี้ได้ชม
ครับแต่ผมไม่ได้อยู่บ้านหรอกว่าเป็นบ้านหน้าบ้าน
บารมีของช้างพลายนะคะมีแต่หล่อๆค่ะ
ครับมันมีป้ายเขียนว่าบ้านชายทองคำนั่นแหละวางไว้บนโต๊ะก็ได้นะตรงหน้าบ้านก็ได้ครับ
ส่วนพ่อใหญ่ค่ะ พ่อใหญ่นี้ เรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่ค่ะ
กินอย่างเดียวครับ
พี่ใหญ่กับพ่อใหญ่ค่ะ กับพี่ขวัญนะคะ ถ้าได้เจอกันนี้ จะติดกันนะคะ พ่อใหญ่กับพี่ขวัญ
เมาตัดผมแล้วบอกพี่เล็กตัดด้วย
นี่คู่เขาครับนี่ คู่เขาคู่ชนกันนะครับ
ฝันก็เลย
งานช้างและของปีที่ผ่านมาครับ
ค่ะ
โดนน้ำลังไล่มา
เพลงครับ พันเมืองครับผมคู่ชนกันครับ
นะ
งานช้าง
เริ่มมามาเลย
เป็นคู่ เออคัดเลือกนะคะ ที่ว่า
เพื่อ เอฟ ซี ไปชูชู
เอ่อพระนเรศวรนะคะ จะเป็นคัดช้างนะคะ ที่จะออกยุทธหัตถีนะคะ
ไปให้ทายดู
ก็จะพ่อใหญ่ก็จะเข้าฉากนั้นด้วยนะคะ
คู่ซ้อมของ พ่อใหญ่ครับกับพันเมืองครับผม โอ้สุนิสา
ไป
สุนิสาแต่งชุดสวยมาเลย
ไปงามเฮ้ย
โอ้ อะไรคะนั่น หนูสาค่ะ โอ้ แต่งลายมา งานวันเกิด เอฟ ซี ดูค่ะ น่ารักจังเลย หนูสา ฝีมือของพี่ฟิล์มใช่ไหมคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ พี่ฟิล์มแต่งแต่งตัวให้หนูสา โอ้ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ โอ้ ไปหาหนุ่มๆแล้วค่ะ
สามาสา
นู่นค่ะ จะไปมุดเขานะคะ
วิ่งไปบ้านแล้วสาเออวิ่งไปบ้านแล้วเออ
พี่พิมพ์ไปแล้วหนูสาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ นี่นะคะ ถ้าได้ยินว่าพี่ฟิล์มไปแล้วนี่ วิ่งไปเลยค่ะ หางชี้ไปเลยค่ะ นู่นนะคะ โอ้ ลูกช้างที่แสนจะน่ารักนะคะ หนูสา ช้างติดคนติดควานนะคะ ให้แต่พี่ฟิล์มค่ะ บอกนะคะ ไปหมดเลยค่ะ
พัน
ถ้ามีรถมานะคะ ว่าพี่ฟิล์มจะขึ้นรถนี้จะไปขวางรถไว้เลยค่ะ ช่างแสนรู้มาก
น้อยโก้ด้วย
ก็ให้ เอฟ ซี ชมนะคะ ช้างหล่อค่ะ
ไม่น่าแล้วไม่ได้เกี่ยวกับมอระบบ
มีแค่มีแค่บุคคลในยูซอกนางเอาตรงไหน กันเลย ตอนโมงนี่นะ จับมาเลย
ผู้ใหญ่ของเราค่ะ
ไปนะดึงแหงดึงสักนะจุดนะดึงจุดจุด
เรื่องครับ
ยังไม่ขึ้นออก
เกินหลังแม่ต้นแม่นะ
จาก คลองเลยนะคะ สงสัยจะถูกใจย่าค่ะ
ครับถูกใจอกคลองก็ได้ครับอยู่ใน
ติดตัวจ้ะมาติดอันอันแม่
ออกจากคลองไม่
คลองเลย
เจ้ามือเลยไปเนาะ
ได้
จากแถวคลองก็เยอะครับผม เดี๋ยวนี้ บุกเลยครับ
พี่ขวัญก็สูงขึ้นนะคะ
ทีนี้จะพอใจบ้าง
คลองอะไรครับ ฮะคลองอะไรครับเขาเรียกคลองอะไร
คลองอะไร <laughs>
คลองคลองน้ำครับผม ผมก็แต่ว่าคลองแสนแสบเลย
โอ้คลองแสนแสบขวัญเต้ยมานี่ต้องได้หัวเราะนะคะ
ปาเต้มุก ด้วยครับ
ขวัญเต้ยว่านึกว่าคลองแสนแสบ คลองยี่สิบหลังค่ะ ตอนนี้ก็รอเวลาอยู่นะคะ เพราะหนุ่มๆก็จะมากินหญ้าค่ะ เพราะว่าช่วง
ยาก ครับผม
ช่วงนี้ก็ฤดูฝนนะคะหญ้าก็จะเขียวค่ะ
โอ้ไปไหนโอ้ยาเยอะแยะไปไหน
โอ้ยพ่อใหญ่ค่ะ กินนี้ท้องกลางแล้วจะไปกินกับเขาได้ไหมนี่
กล้วยได้ไหมนี่ กล้วยก็เยอะด้วยสาม
<laughs> ดูท้องพ่อใหญ่
ได้สามสี่นะครับผม
โอ้ยช้างงา
ไม่รู้ช้างงามหรือช้างพังนะครับผม
ดูหุ่นของเขาค่ะพ่อใหญ่นู้นดูหุ่นพี่ขวัญ
เขาหุ่นเคียวเราหุ่น หุ่นอะไรรับบึกครับผมของเรา รับบึกครับ
กรุงเทพเลยเนาะ
ขึ้นไปทักทายกับพี่ขวัญนะมั้ง ตอนไปคุยกันนาน
เดี๋ยวไปดูข้างหน้าหนุ่มๆกันนะคะ ดูพี่แก้วค่ะ
งงจิตว่าตาไปอยู่มันหอม
สำรวจพ่อมหา
มันหอมบ่นะหัวอยู่ ฮะ
ไม่เกิดพวกมันมึงรู้
จูหุ่นจีมันเหาะจีก็จะไป
พ่อมหาทองคำก็ หายจากอาการตกมันแล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
พี่แก้วสงสัยครับนี่สงสัยอยู่นี่
โอ้ดูค่ะสงสัยค่ะ
ดมดม
กินเก่าครับนะกินเก่า
สงสัยดูนะคะ
พี่แก้วสงสัยครับ
โอ้
สงสัยว่าพ่อมหาปิดบ่อ
ฉีราดเลย นะ
คือบ่อน้ำมัน
ฉีราดเลยดมไปดมมาฉีราดเลย
สนิทหรือยัง ดูค่ะสองหนุ่มก็ออกมาแล้วค่ะ
เจ
ออกมาจาก
มาตัดเที่ยวหับหับท่าน
หญ้าอร่อยอร่อยแล้ว
จำไปไปที่เรา ดึงมือทำอย่างไรดี
โอ้ หมูเป็ดขโมยอะไรมาก่อนเพื่อนนะหมูเป็ดน่ะ ฮะ
ข้าวให้คุณป้า
โอ้คุณพ่อหิวข้าวแล้วบอกวัดขึ้นเอาให้คุณพ่ออยู่คุณ
โอ้ โห หมูแบรนด์ค่ะ เอาอะไรมาคะนี่
อ่ะกับข้าว
โอ้เอากับข้าวมาให้คุณพ่อ
อ่ะเอาหมดไปเลย
เอามาให้ใคร
เอาไอ้พ่อคือประวัติขึ้น โยนมาพ่อเที่ยงแล้วเดี๋ยววันขึ้นไหนคุณพ่อขึ้นก่อนให้ช้าง
ให้ให้ใคร
พี่
โอ้ให้พี่ขวัญ
โยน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 มา
เอาไม่ได้นะตัวมันช้ำอ่ะ
โยนเลย
โยนขึ้นมาโยนให้พี่เต้
อ่ะ อ่ะ
อะไรครับ
ให้
ให้ใครให้ใคร
ให้โยน ป้าโยน
โยนให้ใคร
ให้เตย
โอ้
อ่าจะถ่ายปะ
อ๊บ
ครับขอบคุณครับ
อืม
ดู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 นองครับ
พี่เต้ย
ไปช้างเลย
ค่ะ
ไม่ใช่ให้พ่อ
อืมหนุ่มๆก็หันหน้ามาให้ชมความหล่อแล้วค่ะ
เดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยว แม่ไป
พ่อใหญ่ออกมาแล้วพ่อใหญ่
อ้าวเดี๋ยวไปทองแย่งแล้ว
พ่อใหญ่ตุ๊ตะออกมาแล้ว
กินนะ เดี๋ยวประวัติขึ้น
โอ้โห <laughs> โอ้โหห่วงคุณพ่อนะคะกินนะเดี๋ยวเบาหวานขึ้น
อ้าว
เรามาใกล้พ่อหานี่ต่ำกว่าเพื่อนเลยดูครับ
ขนาดเป็น
ใกล้เลยครับ
ขนาดเป็นรุ่นรุ่นรุ่นพ่อนะครับนี่รุ่นพ่อโดนลูกๆแซงแล้ว
แต่แต่ควานนี่สูง
แต่ควาน
เขาหมด
แต่ควานนี่สูงกว่าเขาแต่ช้างก็เตี้ยกว่าครับ
ควานสูงค่ะ
เปลี่ยนกันใช่ไหม
แต่ช้างนี้เตี้ยกว่าเพื่อนเลย
ทางนู้นควานเตี้ยแต่ช้างสูง
ใช่ครับเออ
โอ้พอมาหาทักทายกับพ่อใหญ่นะคะ
อันนี้ควานสูงแต่ช้างเตี้ยครับผม
อ๋อโว้ยเนี่ยเองกลัวเรากลัว
อ่ะ โอ้ค่ะ มีแต่ช้างรอๆเลยค่ะ
พี่เต้ยบอกสับปะรดกิน
เอาแล้ว
ควานเต้ยทำอะไรเนี่ยควานเต้ย
อยู่กับเต้ยอะไร อ๋อโอ้ปาด
กินสับปะรด
ขึ้นนะครับ
เตยยังเตยยัง
ปาดอะไร ปาดสับปะรดให้ลูกพี่ก่อนแล้ว
เตยยังเตยยัง
โอ้ย
เป็นไงบ้างพี่
นี่หนุ่มๆเรียงหน้าให้ชมความหล่อแล้วค่ะ จากขวามือนะคะพี่งามค่ะ
บอกใส่ช้างนะ
ขวามือของแม่ควาแม่ควานนะคะ
เพชรด้วยนะ
จาก ขวามือของแม่ควานค่ะ พลายงามค่ะกับน้องฟูจิ พลายแซมสัน
กินยังพ่อ
ควานเล็กค่ะ พลายแก้วควานหมาย พลายทองคำ
ครับผม
กับคุณลุงปันนะคะ
ครับวันนี้ทองสวัสดีครับ
พลายทองเงินค่ะควานเลน แล้วก็
เต้ยกำลังกินอยู่ครับผม
พลายขวัญเมืองกับควานเต้ยค่ะตอนนี้ก็อร่อยนะคะ
ท่านได้กินข้าวอาทิตย์
โอ้ยกินอะไร
ฮะ โอ้ย ลูกพี่ก็เฮ็ดบาปลูกน้องเลยวะ ว่ากินข้าวกินน้ำมา
โอ้โห
เขาไปกินอาหาร ถุงตัว
อาหาร
เที่ยงแล้วเที่ยงเที่ยงวันนี้
เที่ยงแล้วบ่
ก็ให้ชมความหล่อค่ะ
อ๋อ
ช้างนี่
หล่อตามสไตล์นะคะหล่อ
บวมๆถึงนิสัยควานเหมือนกัน
คนละอายุค่ะ
ใจเก่า ก็บุคลิกช้างก็จะเหมือนบุคลิกควานนะครับ
โอ้โห
ทึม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 เหมือนกันนะ
ควานหมายบอกว่าบุคลิกช้างกับบุคลิกควานจะเหมือนเหมือนกันนะคะ
ถึงได้อยู่ด้วยกันใช่ไหมครับ ของพวกนี้มันจะเหมือนกันถึงจะได้อยู่ด้วยกันนะครับ
อะไรก็คล้ายๆกัน
คล้ายๆครับคล้ายๆครับ
โอ้พอมาหากับพ่อใหญ่นี่จะได้สับปะรดนะคะ สับปะรดจากควานเต้ยค่ะ โอ้พี่มงคลมาแล้วค่ะ
เอ๊ะสูงต่ำมันก็อยู่ที่ควานถือนั่นแหละ
นี่นะคะลูกของพ่อเสกค่ะ
โอ้ยไปสั่งจันโย
ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย
ลูกของพ่อเสก
เอออยากจะสั่งจันโยคือความสูงมาก
<laughs>
เอาสั่งกันได้ก็สั่งอยากจะสั่งกันโย
สั่งสวยรอแล้ว เจ็บหน้ากับจีไอใจ กิจจาแบบใจ
อ๋อนี่ค่ะนี่
พี่ขวัญนะคะ พี่ขวัญกับพี่เซมก็จะมีงานะคะ
อยากเสือมาออกบายมาต่อ
ส่วนพี่มงคลก็ จะเรียกเป็นขนายนะคะเป็นช้างสีดอค่ะ
ความรอสามพี่น้องนะมาแล้ว เดี๋ยวเราเมื่อกี้ก็โชว์ไปแล้ว
แต่พี่มงคลนี้จะได้
รอบหนึ่งนะคะ
ความสูงนะคะ
แต่ว่าพี่แซมนี่จะเอางามาเยอะกว่าเพื่อนหน่อย
หัวจะเชิดค่ะพี่มงคลหัวจะเชิดนะคะ
หนักงาก็เลยหนักงาแล้วก็หนักควาน หัวก็เลยตกหน่อย
เพราะ
มีพี่แซมพี่มงคลพี่ขวัญก็มา
พี่แซมนี้ได้งามาค่ะ กับ
พอ
พลาย
พี่ขวัญ
มันก็ต้อง
ทองเงิน
นะคะ
มีข้อดีข้อเสียอย่างนี้แหละครับ
พลายแก้วพลายงาม ฮะ
ตัวไม่สูงแต่ว่างาใหญ่
อืม จะไม่สูงแต่งาใหญ่
เพราะว่าสีโดได้ต้องเอาหุ่นนะครับ
ทั้งทองหยิบและทองหยอดอ๋อนะคะงานนี้ทองหยิบทองหยอดก็มา ช่วงนี้ก็
นี่ก็เป็นลูกๆของพ่อเสกค่ะ
แวะเวียนกัน
มางานวันเกิดของ
อ่ากินหญ้าก่อน
เอฟ ซี ค่ะ
ฮะ
นู่นคู่แฝดนู่นโอเอ
ไหนคู่แฝดโอเออยู่ไหน
นู่นโอเอนู่น
อ๋อหนุนความสูง ไล่เลี่ยกัน พลายงามโอ้วันนี้พลายงามเขาไม่กล้ามาอ่าอ่าโชว์ความหล่อกับอ่าพี่ๆหรอก
เพราะว่าช้างไม่ได้อาบน้ำเขาว่า
ควานก็ไม่รู้ได้อาบหรือเปล่า
รีบค่ะ
ช้างไม่อาบหรือควานไม่อาบกันแน่
ไม่รู้นั่น ควานน่ะจะไม่ได้อาบนั่น
ป้าอาบได้สักกี่ไหมล่ะ
ฮะ
ป้าอาบได้สักกี่ไหม
เลยมีการเปรียบเทียบไหม
ไปเอาน้ำมาใหม่บัวครับ เอาน้ำมาใหม่
พ่อใหญ่มานี่ก็จะดูเล็กเลยพ่อใหญ่
ของเขาดีจากกันเลยมาดู
พ่อใหญ่คือโอ้โหพ่อใหญ่นี่ช้างพังช้างพังนี่หุ่นนี่
โอ้โห ช้างพัง ช้างพังมีงานะคะ <laughs>
มีงาครับ
เออหุ่นช้างพังมีงาเอาพี่พายยายจ้องอ๋อวันนี้มาเป็นพิธีกรให้คุณปู่ค่ะ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็
ไป
พามาชมความหล่อของหนุ่มๆนะคะ
ตอนมาเจียงก็มาบินเจียวหอยนังนาวโว้กันหอยสำแดงบินเจียวมาหมด
ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์
เจ้าเจ้าจี้จี้ไปถึง
กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ